สวัสดีจ้า นกน้อยในฟินแลนด์จ้า มาอีกแล้ว มาพอกันอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าจ้ามื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเหลียงเนาะจ้า จ้า พาเก็บเห็ดเหลียง <laughs> จ้าไปเบิ่งกันว่าสิมีบ่เนาะจ้า พอแล้วจ้า พอแล้วจ้า แม่มห้อยหยังเหยียบบ่เนาะจ้าเนาะเอาเนี่ยมุน จ้า พอแล้วจ้าพุ่น หมูบอกใหญ่เลย จ้าเก็บกันเลยจ้า จ้า <coughs> อุ้ยดอกอวบๆซะละพี่น้องจ้าเอาตาไปทางพี่เนาะ จ้า ดอกอวบๆ ดอกอวบๆจ้า ฝนตกก็เลย อันเศร้าเก็บหมากไม้สันติจ้ามันหนาว เพราะว่าขันเก็บหมากไม้มันก็สิเปียกนะจ้าขอโทษด้วยจ้าบ่เห็น นี่จ้า อุ้ย งามงามพี่น้อง งามงาม นี่เฮาเฮาก็ปิดมันไว้น้ำเนาะจ้าเนาะนี่เฮาตัดแล้วเฮาก็ปิดตัดแล้วจังสิหาลังคลิปกับบ่ได้ถ่ายเด้อจ้าบ่ได้ถ่ายเบิ่งว่ากำลังปิดเนาะจ้าเนาะเพราะว่าอัน อันฟ้าวเนาะจ้าฟ้าวฟ้าวไปเฮาก็เฮาบ่แม่นว่าปิดดิจ้าเอ่อ ปิดอยู่แต่ว่าเฮาอัน ปิดอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะจ้าเนาะเพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินบางเทื่ออันคลิปเฮ็ดใจคลิปมันหลายๆเฮาก็บ่ได้เฮ็ดทุกช็อตทุกขั้นตอนเนาะจ้าเนาะ จ้าเฮาก็ เพราะว่านกก็เป็นคนอ่าศึกษาเรื่องเห็ดอยู่คือกันเนาะพี่น้องเนาะจ้าก็ จ้าคนมักเห็ดก็ต้องใส่ใจเรื่องเห็ดจ้าพี่น้องจ้า เอาใส่ใจอยู่จ้าเรื่องเห็ดเฮาก็ พ่อ จ้าเห็ดเมืองนอกเนี่ยก็เก็บอยู่ห้าปีแล้วเนาะจ้าเนาะ เห็ดเมืองนอกจังซี่นี่จังซี่เฮานกกับปิดคือกันเนาะจ้าเนาะจ้าเห็นบ่จ้า ก็คือว่านั่นล่ะมันก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกทุกอันแต่แต่ว่าคันเก็บแล้วจังซี่นกก็นำปิดหมดเพราะว่าตอนตอนสิออกไปน่ะนกก็สินำปิดหมดเนาะจ้าเนาะก็ขอโทษเด้อที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบางคนก็สิเข้าใจว่าอันเอาคือบ่ปิดหูเห็ดจังซี่นะคือบ่ปิดห้อยขามันจังซี่เนาะจ้าเนาะจ้า เฮาก็เฮาก็ศึกษาอยู่คือกันพอสมควรเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนกก็หูว่ามันอยู่หม่องใดนี่เป็นห้อยสวอสเวียเนี่ยนกก็นกก็นำปิดจ้าตอนที่ตอนที่เฮาอัน ออกไปเนาะจ้าเนาะนี่เฮาก็ ปิดจังซี่เนาะ จ้า ทุกเห็ดนั่นแหละจ้าทุกเห็ดควรที่สิปิดนั่นแหละจ้า จ้าก็ขอบใจขอบคุณหลายๆผู้คนผู้คนที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาคือกันเนาะจ้า คอมเมนต์เข้ามาว่าอันปิดหูเห็ดแน่งสิเนาะจ้าเพิ่นก็เป็นห่วงเข้าใจอยู่จ้าจ้านกก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นเป็นห่วงเนาะจ้าเนาะก็บ่เป็นหยังจ้าหวังดีต่อกันเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้อากาศครึมๆอ่ะเหมือนสิบ่สำบายเหรอจ้ามันตากฝนเนาะ มาเก็บบักไม้นั่นล่ะมันฝนตกหลายนกก็เลยเศร้า ก็เลยเศร้ามาเก็บเห็ดกันนะว่าสันดอกว่า จ้ะ เดี๋ยวนกก็สิน้ำปิดเด้อพี่น้องเด้อ งูเห็ดนี่ก็ได้จ้ะ จ้ะเห็ดมันปูมือนี่เก็บเห็ดมันปูจ้ะ หลายค่ะ เอ้า หลายคักหลายแน่ มูนี่ เก็บเห็ดมันปูวันนี้พี่น้องจ๋า เอ้ากระตาบัง <laughs> ดอกยังสิเขาก็บ่เอาเนาะจ้ะเขาก็ จ้ะ อืม มาดอกน้อยแต่ เช้ามาละ มือไว้จ้ะมือไว้ โอ้ย ขันเขาป้ากะร้อยอัน อย่าเขาตะป้าเฮ็ดจ้ะ ใจมันมากเนาะพี่น้องเนาะ นกก็อยากให้พี่น้องเห็นสิ่งที่มัน บ้านเฮามันไม่ค่อยมีเนาะจ้ะเนาะก็อยากให้เห็นในอีกมุมหนึ่งน่ะละจ้ะเนาะ ขอโทษเด้อขันบ่ได้เบิ่งอันอันนี้ <laughs> ขันออกนอกเส้นทางกล้องกะ ขออภัยในเด้อจ้ามันบ่ได้แนมเนาะ นกก็ฟ้าวตัดฟ้าวตัด จ้ะ เบิ่งตาเห็ดเฮาในบางแน่เขาก็เก็บได้หน่อยๆพี่น้อง <laughs> เขาก็เก็บได้ซ้ำนี่ดิ้นบ่ได้หมดจ้ะ เห็นบ่จ้าเห็นหอดพี่บ่โอ๊ยขออภัยขออภัย ฝนตกไหมพี่น้องมื้อนี่ฝนตก เก็บเห็ดผ้าฝนละเฮามื้อนี่ หมักไหม้อัน หมักไหม้ มันสีเปียกแม่จ้านกบ่ใครมักบักไหม้เวลามันเปียกฝนแม่จ้าก็เลยอัน พาเก็บบักไม้มาเก็บเห็ดละจ้าบางหันก็เก็บบักไม้อยู่ฝนมันเลยตกแห้งเนาะ แห้งเบิ่มเบิ่มลงมาหั่นนี่ ก็เลยเศร้าจ้า ก็เลยเศร้าก็เลยมาเก็บเห็ด จ้าย่างขวมป้าอีกมาอีกป้าหนึ่ง ก็เลยมาเก็บเห็ดแม่จ้า เอาบังขอโทษเด้อชักกะตาบังโอ้ยขอโทษขอโทษบ่เนียม <laughs> กระตาบังพี่น้องจ้ะ ตาบังกระตาบัง นี่จ้ะ นี่เด้อจ้ะเห็นบ่เห็นบ่บุหอดไก่ปานนี้เด้อเด้อจ้ะ หญ้านี่คือหญ้าคาบ้านเฮานี่แหละจ้ะ คือหญ้าคาบ้านเฮานี่แหละ โอ้ย อันขี้มูกไหลพี่น้องเอ้ยขออภัยส่งคือสิ เป็นหวัดนี่แหละ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละ <laughs> อุ้ยงามพี่น้องดอกนี้ช่วยด้วย อุ้ย เห็นไหม เอ้าขอโทษนะจ้ะลืมเขา ตัดเอาตัดเอาหรือบ่เบิ้ง <laughs> ตายตายตายโอ้ย ตังเป็นไห้ จ้ะ หนาวหนาวพี่น้อง อันเก้าองศาไหมตอนนี้จ้าเก้าองศา ตอนนี้อัน สิบเอ็ดโมงจ้าสิบเอ็ดโมง <coughs> ออกมาแต่เช้าวันนี้ฝนก็เลยตกห้ำหัว มันฟ้ายังห้องอยู่นั่นจ้ะเห็นปะจ้ะ ได้ยินปะได้ยินฟ้าห้องปะจ้ะ เฮ้อเฮ้อจังน้อยแห่งบ่อันห้องดังปานไหน <coughs> โอ้ยเว้าหลายบ่ได้เก็บข้อมือนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> คนมักเว้าตายตายตาย <laughs> จ้ะ นี่จ้ะหมู่หนึ่งนี่จ้ะหมู่เดียวเท่านั้นหมู่เดียวเท่านั้นจ้ะหมู่เดียวเท่านั้นจ้ะไปกันต่อจ้า จ้ะ เห็ดเผิง ยังมาพอเห็ดเผิงจ้ะ ยังพอเห็ดเผิง ไปกันต่อจ้ะบ่เอาจ้ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดอันนี้กันจ้ะ จ้ะ ยังมาพอเห็ดเผิงไง <laughs> ป้านใหญ่ค่ะอีหลีจ้ะ ใหญ่ค่ะอีหลี ใหญ่ค่ะอีหลี อู้ สองดอกสามดอกจ้ะ สามดอก <coughs> เพิ่งเห็นน้ำหมากเลี้ยวนกเลี้ยวเห็นน้ำหมาก นกเลี้ยวเห็นเน็ตน้ำหมาก ใหญ่ใหญ่จ้ะ ตรงนี้จ้ะหมู่หนึ่ง เห็นไหมจ้ะ จ้ะใหญ่ครับ ใหญ่ครับจ้ะ ไป จ้ะพอเห็ดเหลืองอีกแล้ว พอเห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะเห็นไหมจ้ะ เห็นไหมจ้ะ เห็นไหมจ้ะ จ้ะ ใจรักเนาะฝนตกปานใดก็ยังคุ้มมาเก็บอยู่ ว่าสิเมียนั่นล่ะที่แรกจ้ะว่าสิเมีย เลยจักหน่อยเออโอ้ยเบิ่งนี่พี่แรกพี่น้องพี่น้องยุ่ง เป่าก็ยังแบบว่ามามึนแท้ บ่อยาก ข่อยบ่อยากขาเจ้านะ จ้ะ ข่อยจะแกงนี่ก็พอละ จ้ะ จ้ะ อยู่ทางหลังคุณจ้ะเดี๋ยวหันไปทางหลังเนาะจ้ะเนาะ หนาว อุ้ยแตกพี่น้องจ้ะดอกงามงามจ้ะ งามใส่ตาเฮา ตาเห็ดเฮา เอาถุงมาห้ามีเห็ดที่เฮาอันที่แยกเนาะจ้ะเนาะ ห้ามีเห็ดแยกเฮาก็แยกจ้ะเฮาก็เตรียมมาพร้อม มื้อนี้บ่เอาเปเขามาเนาะมื้อนี้บ่เอาเปเขามาโอ้เห็ดหัก งามงามพี่น้องงามงาม ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆไหมบุ้ย รอขนาดจ้ะ <coughs> อุ้ยเสียงยุ่งบึนบึนอยู่ ย่างกันต่อจ้า <coughs> นะเห็ดน้ำหมากจ้ะเห็ดน้ำหมากกำลังเริ่มออกเนาะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากจ้ะเห็ดน้ำหมาก จ้ะเดี๋ยวนะปุ่นดอกหนึ่ง ปุ่นดอกหนึ่งจ้ะ ปุ่นดอกหนึ่งจ้ะเห็นไหมจ้ะ <coughs> หนาวหนาวพี่น้อง เก้าองศา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็ดเผิงจ้าเห็ดเผิง เห็ดเผิงจ้ากำลังงาม จ้าบ่เก็บดอกมือนี่เห็ดเผิงพี่ เก็บแต่เห็ดอันนี้ไปเห็ดเห็ดซุปจ้ามือนี่จ้าเห็ดแต่เก็บแต่เห็ดเหลืองแต่ว่ากับพ่อหรอดิจ้า แต่ว่ากับพ่อซุปแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้า ไปกันต่อจ้า เอาเบิ้งเห็ดเผิงบัดสุดท้าย <laughs> ย่างมาหอยแล้วจ้ะเห็ดผึ้งหวาน <coughs> หมู่หนึ่งเลยจ้ะหมู่หนึ่งเลยเดี๋ยวเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าดอกจ้ะ ห้าดอกจ้ะ บ่เก็บดอกมือนี่ไปกันต่อจ้ะ นี่จ้ะ ว่ามันว่าแมนไกลแล้วดิจ้ะ ย่างไกลแล้วบ่เห็นเพราะว่า นี่จ้ะ ย่างไกลบ่หันบ่เห็น ย่างไกลบ่เห็นว่าหัน ย่างไกลบ่เห็น นี่จ้ะอุ้ยเลือด กระดอกเลือดเลือดไหมจ้ะ กระดอกงามๆโอ้ยมือนี่อาการไม่ดีอาการไม่ดี อาการไม่ดีพี่น้องอุ้ยปุ่นน่ะ อุ้ยอันนี้น้อยว่าเอา อุ้ยงามคัก เพียจ้ะ เพียจ้ะ มันอยู่ในเหอะไหมจ้ะอยู่ในเหอะไหม นี่เห็นปะเอาเดี๋ยวด้วยจ้ะ หมุนอยู่ในเหอะ อุ้ยห้อยเขาสิมันห้อยเขาเจ้าเหยียบนะจ้ะเนาะ หมุนอยู่ในเหอะ หมุนอยู่ในเหอะอุ้ยเสียงยุ่งไหม เสียงยุ่งไหม อันนี้ไ่เห็น เห็นปะจ้ะ เห็นปะจ้ะใบไม้บัง <laughs> หญ้าบัง <laughs> เดี๋ยวจ้าคือออกแค่บาทกัน มันใหญ่ก็ได้เนาะเห็นไหมจ้ะ นี่แหละ อืม โอ้ยมาหน่อยที่หั่นบัด เห็นบ่จ้ะเห็นบ่เห็นหอดทางพี่บ่ นี่แหละจ้ะ เห็นงามงามมือนี่ เห็นงามงามอวบอวบ เห็นงามงามอวบอวบจ้ะ ลืมใหญ่ตามา <laughs> เห็นงามงาม นี่จ้า นี่จ้าอุ้ยอวบงามคักอีหลี โอ้ยหมักไม้ว่าได้เก็บจ้ามือนี่ฝนตกฝนตกคักฝนก็เลยมาเก็บหมักไม้จ้ามันเปียกมันเรียกยาก ก็เลยมาอันเก็บเห็ดต่อ เก็บได้แล้วล่ะกระป๋องหนึ่งป๋องหน่อยเห็นไหมจ้ามัน สองสามโลจ้านี่ นี่แหละจ้าปกติน่ะ นกที่นกไป ว่าไปกันต้อนน่ะนกอัน หยุดหยุดกล้องไว้เนาะจ้าเนาะแล้วก็ เขาก็ปิดจังสี่ละจ้าปิดอยู่จ้าว่ามันบ่ปิดเนาะอุ้ยพี่น้องกำลังขึ้นเว้ยเฮ้ยปิดไว้ปิดไว้จ้าไปกันต่อจ้า เอาพี่น้องเลี้ยงเออเฮออยู่เป็นหยังพี่น้องว่ามันเห็นเห่าพี่น้องจ้าเห็นปะ <laughs> ป๊าดโถมางามแท้ มางามแท้พี่น้องมางามแท้ ไปไปเก็บกันจ้า งามบ่จ้างามคักงามแน่ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ งามคัก มาพี่น้องมาเก็บกันบัด งามกะงามกะดอกกะเดียพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ขาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือด เลือดคัก เลือด เห็นบ่โอ้ยเห็นบ่ล่ะจ้า เห็นบ่เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้ยเลือด ยับมาพี่อีกจ้ายับมาตอด ฝนหุบออกหุบเข่าพี่น้องจ๋า ฝนหุบออกหุบเข่า ฝนกะเป็นตาสร้างมือนี่ มื้อเช้านี่ตกแห้งคัก บางช่วงได้เศร้าอันเก็บบางไม้ไหมจ้า ได้เศร้าไปเลย จ้ะ คือมันตกแห้งแบบ บ่ลืมหูลืมตา ดอกสุดท้ายแล้วอุ้ยมีอีกดอกข้างในอีกค่ะมีดอกข้างในอีกมีมีดอกพี่พี่ นี่ <laughs> หมดแล้วจ้ะ ไปกันต่อเฮาปิดปิดปิดเอา จ้ะไปกันต่อจ้ะแล้วเฮาก็มาพ้ออีกหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นปะจ้ะเห็นปะ เห็นแล้วไป จ้ะ หมู่นี่ใหญ่เลยจ้ะหมู่นี่ใหญ่เลยเห็นปะจ้ะ เห็นปะจ้ะ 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 นี่แหละหมู่ใหญ่เลยแล้วมีเห็ดเผิ่งดอกหนึ่งจ้ะ ข้างในคุณก็มีอีกแล้วจ้ะอู้นหุ่นจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะนี่ อู้หมู่ใหญ่จ้ะไปเก็บกันจ้ะ จ้ะมาอัปเดตตาเห็ดกันก่อนสิเก็บนะจ้ะเนาะ อัปเดตตาเห็ดกันก่อนสิเก็บนะจ้ะเนาะ เอาเห็นบุ <laughs> อัน เอา จ้ะ นี่แหละ อันนี้เห็นน้ำหมากห้าอยากห้าอยากอัน ห้าอยากหนึ่งกับแก้ว นี่จ้ะ หอดผีบ่หอดผีบ่ <laughs> หอดผีบ่ โอ้ยตายตาย วัดรับประทานแล้วครับ ตากฝน จ้ะยับไปอีกเนาะจ้ะเนาะ ยับไปแบบส่งนี่รถเนาะก็ได้เนาะจ้ะเนาะเนาะจ้ะเห็นบ่ นี่เอาอย่าบินเด้อ เห็นปะจ้ะเออเห็นเอา เห็นบ่ โอ้ย นี่จ้ะ อืมนี่ดอกหนึ่งบ่เห็นมึงแล้วล่ะ เอ้าขอโทษเพราะมันบ่เห็นหงอันคนตัดบ่หันบัดนี้ <laughs> เห็นบ่จ้ะเห็นหมอดพี่บ่ อืมอืม จ้ะ จ้ะง่ายง่ายง่ายจ้ะง่าย ตาก็ได้อะ ว่านำก้นมาเว้ยเนาะ จ้ะ ปิดไว้นะจ้ะอันนี้มันคือแมนแถวนี้ไหมแมนบ่ว้ายแมนนี่หลี แมนนี่หลีพี่น้องแมนนี่หลีเอ้าบ่เห็น บ่เห็นขออภัยจ้ะ อุ้ยมาพูดลงแง่งโพด จ้ะนี่ โอ้ยยุงกัดแก้ม จ้ะยับยับอีกยับอีกจ้ะยับอีก อืม นี่แม่งพี่น้อง อู้งาม อืม อืม โอ้ยอันนี้บ่เห็น <laughs> ยุ่งมาโดนมาจ้ะ เอ้ยยุ่งกระไดจะแม่นหลาย ยุ่งกระหลายคัก ยุ่งกระหลายคัก มีดอกนี่บ่เอา จ้ะ เอา ไปสนติดขึ้นมานะ ค่อยไปทำความสะอาดทีนึงวันนี้มันหนาวเปล่าจ้ะ <laughs> หนาวสักงอกๆไป ย่ายมองจ้ะย่ายมองมันอย่างน้อนี่เอ้านี่ก็แม่นอันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะอันนี้ก็แม่น จ้ะ อุ้ย โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยมาสิหนาวแท้ อืม บ่ตัดขาให้เบิ่งแล้ว <laughs> เอาบ่เห็น บ่เห็นบ่เห็นกะ <laughs> เอาปีนแล้วจ้ะอันนี้เห็นบ่ โอ้ยตายตาย อืม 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 โอ้ย แต่ดอกงามๆจ้ามือได้แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยแตกหักโอ้ย นี่แหละจ้ามันอยู่ในหมนน้องสี่แหละมันก็เลย อยากหักเนาะจ้าเนาะ อุ้ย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  อุ้ยหักจนได้อุ้ยอุตส่าห์พนทุนทุทนุถนอม หลายคักบ่จ้า ตอดสามเทียกับบ้านเหมือดย้วนนี่ไหม ดีใจขนาดหรอวะ อุ้ยพี่น้องมีตั้งงามๆเบิ่งด้วยล่ะ อุ้ย เอ้ายังบ้านในหมดอยู่ติดิเอ้ายังมีอีกอยู่ติอยู่ในในโพงนี่ บ่เอาเอาปิดไว้เนาะจ้าเนาะปิดไว้ปิดไว้ให้มันขึ้นไหม หนาวหนาว วันนี้สิเมียซะแล้ว โอ้ไปแล้วจ้าหนาว จ้า นี่ตะดอกงามๆมองนี่นี่พุ่น ดอกแง่ยักษ์อีหลีดิจ้ะพุ่น นี่ บ่เลยหักดอก ค่อยไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกรอบนึงเพราะว่าบ่ไหวหนาวจ้ะ ฟ้าวแล้ว ปิดไปดีๆกัน จ้ะ อู้ยหนาว แล้วแล้วจ้าเพิ่งเด้ มีแต่ดอกเลือดๆ จ้านกน้อยในฟินแลนด์กับศิลาพีล่าน้องไปก้อนกับเห็ดตางามๆนี่จ้า นี่จ้าสวัสดีเนาะจ้าเนาะ จ้าจ้าสวัสดีจ้าหนาวบ่ไหวแล้วจ้า ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าพอกันไหมคลิปหน้าเนาะจ้าจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนบ๊ายบาย